สวัสดีครับ วันนี้ Mongkol on tour ก็พาเพื่อนๆกับท่านผู้ชมมา เดินเที่ยวที่ เกาะลอยนะครับผม ด้านบนก็จะเป็นวัดเกาะลอยนะ เดี๋ยวเราขึ้นไปชมกัน เดี๋ยวมาเดินเล่นไปรอบๆเกาะก่อนครับ ไปชมจะว่ามีอะไรบ้างบนเกาะนี้ครับ เกาะลอยก็เป็นสวนสาธารณะ ให้ประชาชนได้มาพักผ่อนหย่อนใจ ชมวิวนะครับผม แล้วก็เป็นที่จอดรถ แล้วก็สามารถ นั่งเรือไปยังเกาะ สีชังได้นะครับผม อยู่อีกฝั่งหนึ่ง ตรงนี้ก็เป็นศาลของพระพิฆเนศนะ นี่ครับข้างในมีพระพิฆเนศ แล้วก็เทพอีกสององค์ ด้านนี้ก็จะเป็น ท่าเรือที่จะไปยังเกาะสีชังนะครับ อันนี้ก็พามาชมวิวครับ ที่เกาะลอยศรีราชาจังหวัด ชลบุรีนะครับผม ทะเลยามบ่ายก็เป็นแบบนี้เลย ด้านหน้านี่ก็จะเป็น ศาลของเจ้าพ่อกวนอูนะ ด้านหน้าเนี่ยครับ สวยงามมาก ก็สามารถมากราบไหว้บูชาได้นะครับผม แล้วก็พักผ่อนหย่อนใจ ชมวิวในตัวด้วยนะครับ ก็มีอะไรให้ชมอีก วันนี้เดี๋ยวเราไปเดินดูกันครับผม ตรงนั้นน่าจะเป็น เจ้าแม่กวนอิมนะ เจ้าแม่กวนอิมหยกขาวที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ตามข้อมูลที่เขาบอกมา อยู่ทางด้านนี้ครับผม ก็มีความสวยงามมาก นักท่องเที่ยวก็นิยมมากราบไหว้บูชาแล้วก็ ชมวิวครับผม สวยงามมากครับ เดี๋ยวเราชมกันไปเรื่อยๆนะครับ เดินพาชมเกาะครับวันนี้ วันนี้ไม่ค่อยมีแดดนะครับ ทะเลก็มีลักษณะ ความสวยงาม ประมาณนี้เลย ท้องฟ้าก็ไม่ค่อยแจ่มเท่าไหร่เพราะไม่มีแดดนะครับ ตรงมุมนี้ก็สวยดีนะครับผม เจ้าแม่กวนอิมหยกขาว ด้านบนก็จะเป็นวัดเกาะลอยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไป ไหว้พระกัน ตรงนี้ก็เป็นจุด ชมวิวอีกด้านหนึ่งของ ของเจ้าแม่กวนอิมนะครับ ด้านใต้นะครับ ก็จะมองเห็นทะเลประมาณนี้เลยครับ ศาลเจ้าแม่กวนอิมเก่าครับดั้งเดิม ก็ยังมีคนมากราบไหว้บูชาอยู่นะครับผม อยู่ใกล้ๆกับวัดเลย นี่น่าจะเป็นศาล ที่พระเจ้านาจาหรือยังไงเนี่ยถ้าข้อมูลผิดขออภัยด้วยนะครับ ซุ้มทางเดินนี้ก็จะเป็นทางที่เดินไปยัง หน้าวัดเกาะลอยนะครับผม มีดอกไม้สวยงามนะครับ ข้างหน้านี้ก็จะเป็นองค์พระสังกัจจายครับผม อยู่ตรงบันไดทางขึ้นไปยังข้างบนวัด ขึ้นมาด้านบนนี้ก็จะเป็นโบสถ์ ที่อยู่ด้านบนวัด บนยอดเขาย่อมๆอยู่ที่เกาะลอยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่บูชา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ เดี๋ยวเราไปชมวิวด้านหลังโบสถ์นี้ก่อนเดี๋ยวค่อยเข้าไปไหว้พระด้านในนะครับ ข้างบนนี้ขึ้นมาลมเย็นสบายนะ ขึ้นมาก็ไม่สูงเท่าไหร่ครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวมานั่งพักผ่อนชมวิวครับผม วิวทะเลศรีราชานะ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ชมวิวกันไปเลยครับ นี่เป็นวิวด้านหน้าของวัดนะครับ เรายืนอยู่หน้าวัดก็ มองลงมาก็เห็นวิวประมาณนี้เลยครับ เดี๋ยวเราเข้าไปกราบพระปิดทองกันในพระโบสถ์นะครับ ด้านในองค์หลังสุดนั่นก็จะเป็นหลวงพ่อทันใจนะครับ แล้วก็พระเกจิอาจารย์อยู่ด้านหน้า ไหว้พระแล้วก็ปิดทองกันครับผม เรียบร้อยแล้วก็ลงมาทางด้านล่างนะ สำหรับวันนี้ก็ขอ ลาไปเพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Mongkol on tour ด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจ พาท่านผู้ชมไปยังสถานที่อื่นๆต่อๆไปนะครับผม ขอบคุณมากครับ